ศาสตร์รุ่น8สอบเสร็จเนี่ยจะไม่ได้อยู่ภูธรเลยเขาส่งไปชายแดนหมดเลย ส่งไปเหนือไปใต้อะไรเอ้ยมันก็ไม่อิสระ และเรากำลังไปสอบเรียนต่อปริญญาโทได้ที่มหิดลด้วย ผมก็เลยไม่เอาสละสิทธิ์ตรงนี้ จังหวะที่รุ่น8กับรุ่น9เขาจะนั่นเนี่ยก็ มีเปิดสอบ ภายในเปิดสอบภายในที่กองกำลังพลกรมตำรวจ ไอ้เปิดสอบภายในที่กองกำลังพลกรมตำรวจนี่คือ ถ้าหลักสูตรทุกวันนี้ที่ท่าน ไอ้มันมีดารานักร้องคนหนึ่งนะที่ โดนว่าหน้าดูเลยว่าหลักสูตรกอศ นะผมเนี่ยคือหลักสูตรกอศ คือกองกำลังพลเขาขาดแคลนวุฒินิติศาสตร์ก็เปิดรับสมัครกัน ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้สมัครกันตอนนั้นน่ะ 6-7 พันคนเองมั้งหรือเป็นหมื่นก็ไม่รู้